ที่นี่พวกหนึ่งก็จะแย้งหรือว่าค้านว่าไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้ธาตุรู้หรือมโนธาตุนี่มันเป็นแต่เพียงว่า มันมีเชื้อแห่งความรู้ ไอ้ธาตุนี้เป็นเพียงเชื้อแห่งความรู้เพราะฉะนั้นต้องเพาะต้องหว่าน ต้องบำรุงรักษาให้มันเจริญงอกงาม จนกว่ามันจะเบิกบานเต็มที่ นี่คือธาตุรู้ เป็นเพียงเชื้อแห่งความเป็นพุทธะ ที่จะต้องมา ปรับปรุง บำรุงรักษาหรือว่า ทำในลักษณะที่ให้มันเบิกบานกันมาเต็มที่ เชื้อแห่งความเป็นพุทธะนี่ก็คือมโนธาตุ เพราะว่าธาตุนี้ถึงอย่างไรเสียก็ต้องมีคุณสมบัติรู้ แต่เดี๋ยวนี้มันรู้อย่างเหมือนกับว่าเมล็ดพืช ที่ยังไม่ได้เพาะหว่าน แต่มันเป็นเชื้อแห่งความรู้ นี่พวก นิกาย เซนบางพวกนะเขาว่ามันมีอยู่ไอ้ธาตุรู้อย่างนี้ มันมีอยู่ในทุกสิ่ง ธาตุแห่งความรู้ ธาตุแห่งความเป็นพุทธะนี่มีอยู่ในทุกสิ่ง กระทั่งว่ามีในสุนัข จนว่าพระพุทธเจ้ามีความเป็นพระพุทธเจ้ามีอยู่ในสุนัขนี่พวกเราได้ยินก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไอ้พวกหนึ่งมันว่าธาตุแห่งความเป็นพุทธะ หรือเชื้อแห่งความเป็นพุทธะหรือธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะอะไรก็ตามแต่แล้วแต่มันจะเรียก มันมีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความรู้สึกคิดนึกได้ มันจึงมีได้แม้ในต้นไม้ เพราะต้นไม้มีความรู้สึกได้ สิ่งใดมีความรู้สึกได้สิ่งนั้นมีมโนธาตุ ในมโนธาตุนี้ก็มันเป็นในธาตุแห่งความรู้ ถ้ามันมีในต้นไม้ได้ทำไมมันจะมีในสุนัขไม่ได้ เพราะสุนัขมันดีกว่าต้นไม้เป็นกองสองกอง เดี๋ยวมันก็มีได้ในคนทุกคน ทีนี้เราก็ดูว่าไอ้ธาตุแห่งความเป็นพุทธะหรือธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะที่มีอยู่ในทุกคนนั้นทำไมทุกคนจึงไม่เป็นพุทธะ เนี่ยก็มาติดที่นี่ติดที่กิเลสตัณหาอวิชชาปาทานนี่ คอยหุ้มไว้เรื่อยคอยหุ้มห่อไว้เรื่อย แล้วก็มีเหตุแทรกแซงจากอย่างอื่น ที่ทำให้มันเกิดอวิชชากิเลสนี่หุ้มห่อไว้มากขึ้นไปอีก จนเกิดมาร่างกายพิกลพิการมันสมองไม่สมบูรณ์เป็นบ้าเป็นบออะไรมาแต่ในท้องนี่ ไอ้ธาตุแห่งความเป็นพุทธะก็ถูกหุ้มถูกห่ออะไรมากขึ้นไปอีก แต่เขาก็ยังถือหลักก็ตายขาเดียวว่าถ้าเอาสิ่งเหล่านี้ออกไป ความเป็นพุทธะก็จะเท่ากันกับของคนอื่น มันอย่าไปดูถูกเหยียดหยามคนบ้าคนไหนที่มันไม่ มีใครนับถือนะ ให้เคารพมัน ว่าถ้าเอาอะไรที่เข้ามางอกมาพอกไม่ออกไปเสียมันก็มีอะไรเหมือนเพื่อน อันนี้จะถูกหรือไม่ถูกอย่าไปคิดเพื่อทะเลาะกัน ยอมรับไว้ดีกว่าเพราะมันจะเกิดความเมตตากรุณาความเคารพนับถือผู้อื่น อย่าไปดูถูกสุนัข อย่าไปดูถูกคนบ้าอย่าไปดูถูกคนที่มันมีอะไรผิดปกติ เดี๋ยวนี้ในหมู่มนุษย์เรามันมีการดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น นี่คือความฉิบหายของมนุษย์ ไม่เป็นมนุษย์ เป็นพระเป็นเณรแล้วก็ยังดูถูกพระเณรองค์อื่นนอกอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือความผิดพลาด อย่างใหญ่หลวงมันเดินในทางตรงกันข้าม นั้นถ้ารู้สึกว่ามีคนเลวอยู่แล้วคนนั้นแหละมันบรมเลว มันสัญชาติเลวเรื่อยๆไปมันรู้สึกว่าคนอื่นเลวและคนนั้นมันต้องเลวกว่า ไปคิดเถอะ ถ้าเราไปรู้สึกว่าใครใครเลวเราต้องเลวกว่า เราต้องมีธาตุกิเลสแห่งความเลวมากมันจึงจะมองเห็นแต่ในเรื่องของความเลวไม่มองเห็นในเรื่องของความดี นั่นจงสะดุ้งกลัวให้มากเมื่อเราเกิดความรู้สึกว่าคนนั้นมันเลวคนนั้นมันมีน่านับถืออย่างนี้ให้เรามันเลวกว่าแล้ว นี่ก็ขอนึกถึงข้อนี้ที่ว่าในชีวิตทุกชีวิตมีธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ แต่ว่าเขายังอาภัพอยู่ ก็มีอะไรบางอย่างมาหุ้มห่อให้ ธรรมชาตินี้ของเขาไว้ ก็จึงมีอาการบ้าบ้าบอบอบ้างหรือว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบเราเกลียดเขานะ นั่นพระพุทธเจ้าจึงทรงย้ำมากกำชับมากในเรื่องนี้ ว่าอย่ามองในแง่ร้ายอย่าพูดในแง่ร้ายจะไม่เป็นสมณะหรือเป็นบรรพชิตเลย อนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโร มันเป็นหลักที่ว่าอย่ามีความรู้สึกที่มองคนอื่นในแง่ร้ายว่าเขาเลว ให้มองในแง่ที่มันน่าสงสารว่าเขาก็มีธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะเหมือนเราแต่เขามีความอาภัพมีอะไรเข้ามาครอบงำทำให้เขาเป็นอย่างนั้นเราอย่าว่าเขาเลวแต่เราสงสารเขาเถิด นี่คือความเป็น ภิกษุสามเณรที่ดี เดี๋ยวนี้ในวัดนี้ก็ยังมีภิกษุบางองค์มองภิกษุบางองค์ในแง่ที่เป็นคนเลว ต้องให้รู้กันเสียว่ามันผิด พุทธประสงค์ แล้วมันผิดหลักของธรรมชาติ ที่ว่า เรามี ความเป็นอะไรอะไรนี่มาเหมือนกัน คือธาตุแห่งความรู้มโนธาตุนี่ แต่คนหนึ่งมันอาภัพไอ้คนหนึ่งมันไม่อาภัพมันจึงต่างกัน ให้มีแต่ความรู้สึกสงสาร อย่ามองไปในแง่ที่ว่ามันเลว แล้วรังเกียจแล้วดูถูกแล้วนินทากันอย่างนี้ มันยิ่งไกลจากไอ้ความจริงหรือไอ้ความถูกต้อง เพราะว่านั่นมันให้เกิดตัวกูของกูหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วจะรื้อไม่ไหว ถ้ามันอยู่ด้วยความคิดอันนี้ตลอดเวลาและตัวกู อุปาทานนี่มันจะเหนียวแน่นหนักขึ้นอวิชชามันจะหนาขึ้น มันจะหุ้มห่อไอ้มโนธาตุของคนนั่นมากขึ้น จนมโนธาตุของบุคคลนั้นไม่มีวันที่จะเบิกบาน ให้ว่าดอกบัวดอกนี้ไม่มีโอกาสจะเบิกบาน ถูกบีบให้บานไม่ได้อยู่เรื่อย แล้วบางทีมันจะ เป็นโรคเน่าตายไปเสียก็ได้ ต้องรู้จักว่า มโนธาตุมีอยู่สิ่งทั้งปวงมีอยู่อวิชชาธาตุก็มีอยู่ ไม่ใช่มีสัตว์บุคคลอะไรที่ไหน อย่าไปถือว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรอยู่ที่ไหน มันเพียงแต่ว่ามโนธาตุมีอยู่ สังขารทั้งปวงมีอยู่ แล้วอวิชชาธาตุมีอยู่ ไอ้สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดเป็นฝ่ายที่ มีของใหม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมา ถ้าอวิชชาธาตุมีโอกาสครอบงำมโนเมื่อไรแล้วก็ เกิดไอ้ฝ่ายมืดฝ่ายผิดฝ่ายกิเลสฝ่ายทุกข์ขึ้นมา นี่ถ้ามโนธาตุไม่ถูกไอ้อวิชชาธาตุครอบงำมันก็รู้อยู่ตามธรรมชาติตามสภาพของมันเอง ในฐานะที่ว่า มันเป็นธาตุแห่งความรู้อยู่โดยธรรมชาติโดยกำเนิดของมัน ไม่ถือว่า พระพุทธเจ้ามีอยู่แล้วในทุกคน เหมือนภาพเขียนที่เขียนไว้ชั้นบนที่มุมนั้น ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะมีอยู่ในคนทุกคน ที่มันมีแต่ว่าของใครจะบานก่อนของใครจะบานหลัง อยู่ในฐานะที่ต้องไม่รู้ถูกดูหมิ่นกันต้องรักใคร่กันต้องสงสารกัน ก็ช่วยกันที่จะแก้ไข ให้มันบานได้ด้วยกันทุกคน เนี่ยถ้ามีความเป็นอยู่อย่างนี้แล้วประเสริฐที่สุดวิเศษที่สุดเป็นพระเป็นเณรที่ดี เป็นพุทธบริษัทที่ดี เรื่องมันก็เรียกได้ว่าเรามีชีวิตอยู่อย่างถูกต้อง ชนิดที่ เบญจขันธ์มันจะฆ่าเบญจขันธ์อยู่เสมอ หรือความไม่มีตัวกูมันจะฆ่า ตัวกูของกูอยู่เสมอ นี่ก็เป็นอยู่อย่างถูกต้อง ไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าเป็นอยู่ให้ถูกต้อง เพราะหลักเกณฑ์มันมีอยู่อย่างนี้แล้วก็เป็นอยู่ให้ถูกต้องอย่างนี้มันก็ถูกต้องเรื่อยไป ก็รอเวลา ให้ความถูกต้องนี่มัน เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะถึง ระดับ ที่เรียกว่ามันเบิกบานเต็มที่ บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามความหมายเดียวกัน